เข้า YouTube แล้วเหรอพี่
Drop.
หมายถึงว่า YouTube แบบพรีเมียมหรือยัง
อ๋ออ๋อเข้าแล้วแจ่มพี่แจ่มแจ่มแม่งไม่มีโฆษณาเลยไอ้เหี้ย
จำเลยว่า เออยัดแม่มึง
เออ
adblock ไงสัส
YouTube Premium ผมไม่เคยใช้เลย
<laughs> ไม่ใช่
YouTube Premium อะ
พรีเมียมโอ้แม่งเจ๋งจริงแล้วก็
อ๋อไอ้บอยไม่ได้ใช้เหรอ
ไม่เคยใช้เลยพี่
อยู่กับกูปะล่ะครอบครัวกูเหลืออยู่
คืออะไรอ่ะอ้าวมันเป็น
แล้วก็
ID ร่วมกันเหรอ
มันเหมือน Netflix เหมือน
ใช่มัน
Netflix เหมือน Netflix
เป็นเหมือน Netflix อ่ะ
เออ
ก็คือกูจ่ายคนเดียวพวกมึงจอยเข้ามาได้
อ๋อ มันเออ
คือ feeling แม่งดีตรงที่ว่าเวลามึงฟังเพลงใช่ปะมึงสามารถแบบพับจอแล้วก็แบบไปทำอย่างอื่นแล้วเพลงยังเล่นอยู่ได้อ่ะ
เอาเมลมา ใช่
เออ
เออแม่งดีตรงนั้นแหละ
ประเด็นคือมือถืออะปิดแอปมันก็ไม่ปิดเว้ย
เออใช่ใช่ใช่
Oh, I have buggy.
มันใช้ฟังเพลงได้
นอกจากว่าเราจะปิดแบบปิดออกไปเลยใช่ไหมปิดแบบ
เออใช่รูทแอปทิ้งอ่ะ
เออ
อ่ารูทแอปทิ้ง
ไอเกมมึงทำ subscribe ใน YouTube ป่าวะ
ไม่ทำแต่เขาก็มีให้ทำแหละแต่กูยังไม่อยากทำอ่ะเพราะ
ไอเม ไอ member เออเขาก็ให้กูทำเหมือนกันกูก็
คือกูรู้สึกแค่ว่าแบบตัวเองมันไม่ได้แบบ
ยังไม่ได้ฟูลยังไม่ได้ฟูล
เออมันไม่ได้ full time จนแบบทำให้คนอื่นรู้สึกที่เขามากดเราแล้วเขาคุ้มอ่ะเออ
คุ้มค่าเออ
ก็เลยแบบกูก็เลยบอกพี่เขาอย่างนั้นแหละบอกเขาตรงๆว่าแบบเออไว้ก่อนแล้วกันพี่
อืม
คือเรายังไม่คือเราไม่ใช่ยูทูบเบอร์อ่ะ
ใช่ใช่เลยไม่กล้าที่จะทำมันเหมือนเรา
เราเป็นสตรีมเมอร์
ใช่
แบบจะหวังเกินไปอ่ะเออใช่
เอาเปรียบเอาเปรียบ
กูก็เคยถามคนดูเนี่ย คนดูเขาบอกคนดูเขาอยากให้ทำนะ
แต่คนที่เขาอยาก support ก็มีนะ
มันมีมันมีมันมี
อ่า
แต่กูไม่อยากทำ
คน เออคนอยากให้ทำมันก็มี
แต่ถ้าเราแบบ เราแค่คิดเองแหละ
ใช่ใช่กูแค่รู้สึกว่าแบบสำหรับกูนะถ้าแบบจะทำก็คืออยากจะให้แบบ full time ก่อนอะไรเงี้ยทำแบบเยอะๆก่อนอ่ะมีผลงานให้เขาอะไรเงี้ย
อารมณ์แบบตัดคลิปมีคนทำจริงจังอะไรอย่างนี้
เออใช่พี่เออครับเออมาโคร have one more bike
ครับงงไอสัตว์
เออมันไม่งงมันคุยกับคนดูอยู่
ใช่เหรอมัน stream แล้วเหรอ
เออ stream อยู่
วงนี้กินน้ำข้างล่าง
สวัสดีครับ
วงสองมีโอกาสกินน้ำอีก อืม เครื่องบินขวา เดี๋ยวเราเล่นบนเขาก่อนแล้วกันฟาร์มไปก่อน
จัดไป นี่คือการอ่านวงแบบสไตล์ไม่รู้2018โดยกิน
อะไรนะพี่
การอ่านวงสไตล์ไม่รู้2018
ถ้าเอาจริงๆผมจะอยากไปเล่นตรงนี้แต่ว่าถ้าตาม
<laughs>
meta มันจะต้องมาตรงนี้
I have
อ๋อ
4x, bro. You want 4x?
I have
Oh.
Half Green is talking with you but you ignore him.
Oh, Green, no.
Yeah.
Green told me there's a bike. I said yes.
<laughs>
But I muted. I
ขอบคุณน้องเจ
Microphone muted.
suck.
100 bit นะครับแล้วก็ฟาร์มาสปอนนะ
<laughs>
Hey, I got
ครับ 2 เดือนนะครับ welcome back ที่ต้อนรับมาอยู่กันเป็นนานขอบคุณ
6x scope, bro.
มากครับ
Ah, I have 6x.
Good.
Yeah.
Microphone activated.
You want one?
No.
ใครเอาว่าคูณหก
no
No.
อ่ะเมินกูด้วยทีมงานกูเลยไอ้สัส
no บอก no
อ๋อ no โอ้ โหคูณหกกูมีสามอันมีทำคุยแล้วเอาคูณแปดกูด้วยกันมั้งไอ้เหี้ยผสมได้ไหม
Microphone muted. Microphone activated.
ฮะ ครับได้ไหมครับ ครับ
Yeah.
No.
What?
<laughs>
<laughs> I have already 6x.
Yeah, I have 3 6x, bro.
I don't want, bro.
I will combine to 18x.
Next.
Yeah, X 8 18x, bro. 6 38, bro. Yeah, Twitch ครับ Twitch ครับผม twitch.tv/carp_
อืม
You guys can report this channel, bro. This channel is
เอาบอกว่า what กี่ละ
spam.
<laughs>
ภาพมันในนี่บ่อยจังวะ
ภาพมึงล้มเป็นเพราะเหี้ยวะ
ไม่รู้
I have
ล้มแบบแปลก
6x 6x scope who did
ๆคือมันไม่ได้เป็นที่ capture card อยู่แล้วล่ะไอ้เหี้ยเนี่ย
I don't need.
อ่า
เพราะมันล้มทั้งภาพเลยไม่ล้มทั้งภาพเกม
เอาคูณหกไปบ่อย
ไม่มีหรอก ไม่เอา อยากได้แม็กดำ
เออโอเค
ไอ้กูมี extended เหลือ
โอเค
โอเคพี่
งั้นกูทิ้งแล้วคูณหก
ปะกูว่าเราเล่นตามวงเดี๋ยวา
โอเค
อย่าไปตาม meta เลยแล้วเถอะไอ้เหี้ยมันไม่ meta หรอก
เออ
ไม่ได้ เหี้ยอะไร
I have vertical grip who need
กูนิด
meta คือมันชอบวงมันชอบมาจบฝั่งเครื่องบินบินพี่
Give me green.
The you need I have to
Yeah.
เออ I have to
I go with you cap.
I go with you.
Are you ready? Are you ready?
Yeah.
I don't
Bye, bye, bye.
Okay.
have a car, guys. I don't have a car.
ครับพี่มีสองคันเลยสองครับ
พี่เอา X10 มาให้ผมก่อน
But I'm ready.
กูฟาร์มช้าหรือว่าพวกมึงออกเร็ว
เอ่อ
เพื่อน
<laughs>
คำ
เอาฟีฟ่าขอบคุณครับ
กูยังฟาร์มไม่ครบเลย กินเอาคูณสามป่ะ
มีนะครับพี่ชาย
รถตรงนี้มีคันหนึ่งพี่อาร์ตถนนอะ
ปาดาว 50 ดวงขอบคุณครับ
mark หนึ่ง
โอเคโอเค
สวัสดีครับพี่หมูดาว14 ดวงขอบคุณครับ
My mark has one party, bro.
อะไรนะมันพูดอะไรนะ
มาร์ควันปาร์ตี้มาร์ค ทรีมันบอกมาร์คสามมีคนในบอย
Yeah, mark some.
Do you see?
I think
Do you see?
ปาร์ตี้เออเออมันบอกมัน เห็น
like this. One party.
ไม่กูไม่ได้ยินเพราะกูขับมอเตอร์ไซค์ด้วย
My waypoint.
เออมีคนมันบอก
ไอ้กินมารับกูได้ใช่ป่ะ
ครับครับมารับได้พี่
เอ้ยงั้นไม่ต้องรับกูเจอละรถอันหนึ่ง
อ๋อมีใช่ปะ
ใช่ใช่
โอเคงั้นผมไปก่อนนะโอเคพี่
ไปเลยไปเลยไปเลยกูมีมอเตอร์ไซค์เออ
โอเค let's go.
ผม stream สองเครื่องครับ stream สองเครื่อง ไม่งั้น frame rate ที่เยอะกว่านี้เยอะครับ ถ้า stream เครื่องเดียว วันนี้ภาพชัดไหม 1080p เออบอยวันนี้กูยิง5,000แม่งนิ่งละ พรุ่งนี้น่าจะลองยิง6อะไร
ผมยิงคุณหกอยู่พี่
โอเค
ไอสัตว์เอ้ย
แต่พรุ่งนี้เขาน่าจะหายแล้วนะ
ก็ตามที่เขาพูดนะ
ช่วง วันที่4วันที่5เออ
แต่ว่าครับบอกเห็นตีหนึ่งไม่เห็นมีเลยบ้าน เบอร์ก็ไม่เปิด
Hey, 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 hey.
มันโม้
I give you attachment. Here.
โอ้ยเย็ดมาก
Thanks
โอ๊ย
<laughs>
No!
ไอ้ทำไมเหี้ยกับชนเลยสัตว์
Why you want to kill me, Green? Always want to kill me.
พอแทน กันครับนะเล่นก่อนเลย
I don't kill you I love you
วันนี้ผับจีอ่ะ
เป็น5,700ครับ
เฮ้ยพี่อาร์ตไปเจอมอไซค์ตรงไหนวะน่ะ
ใช่ I'm playing here my bro พี่อาร์ครับมาเอา vertical ผมตอบไปข้างๆแล้วผม
Follow you, Green. Oh,
อืมอุ๊
no, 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 no. Dying go.
<laughs>
Here. Mark some, mark some.
Oh, I see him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  on the roof, on the roof. On hit.
สัตว์เกือบแล้วมึงไอ้เหี้ยนั่นเกือบแล้วมึง
Oh,
Oh, so many, so many people in Pochinki. Said it.
ไม่มาร์คไม่มาร์คไม่มาร์ค
Safe car.
โอ้ยไอ้รถไอ้บ้านอู่อะบอยเห็นว่าที่มีมอไซค์อะมีคนหนึ่ง
โอเคเห็นละ
พี่อาร์เอา vertical ดิพี่
อะไรนะ
vertical ไงที่แท่ง
อ๋ออ๋ออ๋อ
เดี๋ยวถ้าวงไปขวา ตามเมตาเราจะไป
ระวังอย่านิ่งนี่อย่านิ่งนะพี่อย่านิ่งนะผมบอกก่อนนะตรงนี้โดนยิงนะ
ขึ้นมาร์กนี้
โอ้โหไอ้สัตว์เอ้ย
วิ่งไว้วิ่งไว้วิ่งไว้อย่าวิ่งก่อนวิ่งก่อนพี่ <laughs> กูใจจะเก็บอีกไอ้สัตว์เฮ้ย
what the fuck?
กูเชื่อเลยพี่อาร์ตกูไอ้เหี้ย
ถ้ามึงมาให้ซะเสี่ยงเลย
กะแบบว่าลงมาเอาแล้วก็ไปไง
มึงยิงบ้านไหนกันอยู่อ่ะ
อ๋อโพชิงกิไป ไอ้บอยเขาไอ้เหี้ยนี่เคลียร์นะแล้ววงตีไปฝั่งนู้นไม่มีคน
อ๋อไอ้สัตว์ บ้านที่มึงเรียกว่าบ้าน อิสลามปะวะบ้าน
ทำไม ทำไมใส่สาย
I go farm mark some, bro.
มันถึงยิงนิ่งกว่าวะเพราะมัน หนักเหรอวะ
I will find. I want mini.
มันดึงไงมันรู้สึกมีลังๆไง
โอเคเฮ้ยโอเคโอเค
Oh, car, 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 car.
it's coming
Buggy, buggy.
yeah, I hear
I think here.
yeah. Factory
ข้างหน้ามันหนักละ
Yeah.
I'm coming
ข้างหน้ามันหนักเลยพี่
เออดึงหน้า
ใช่ครับไอ้ครับมันบอกว่า mark สามมีคนไอ้บอยอ
ใช่
เออโอเค
ยู่ใกล้กู
โอเค
กูเดินมาปีไกลครับ
มีรถไอ้บอย
I'm running. You see him?
Oh,
You see ครับ
no, no, no.
โอเค I'm wait for you.
มันโดนซัดเหรอวะ
I don't see.
กูเห็นละบ้านนี้โล่ง
I think here.
Yeah. I don't see my car.
เห็นกี่คน
Oh, I actually I think yeah, he go macro. I see bike.
จ้ากลับมาเอารถ
Okay.
Yeah, I see bike. Huh? What? Who did?
Oh, not me.
เฮ้ยมีคนอยู่ใกล้กู On me, on me, on me.
Oh, fucking hacker.
Be careful.
ใกล้ๆเลยเหรอ
เฮ้ยเออระวังมันเป็นฮุกตัวมันรู้ได้ยังไงวะไอ้บอยไอ้บอยเชื่อกูหนีเหอะไอ้เหี้ยมันเหม็นว่ะมันเนตใส่กูเฉยเลยเฮ้ยครับ back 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 going back
กินขึ้นรถ
Okay, okay.
<laughs> เออกูมีรถกูจอดอยู่นี่
Oh,
ทิ้งเลยทิ้งเลยมัน กาช้าแล้ว
God, fucking hacker.
ช้าแล้วพี่อาร์ตรับคามา
โอ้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 เหี้ย
ครับครับครับเฮียเฮีย
Oh, help me, bro. Bye, bye, bye.
มันรู้ได้ยังไงวะ ไอ้เหี้ยมันรู้ได้ยังไงวะไอ้สัตว์งงเลยไอ้เหี้ย
มึงกราฟให้พี่อาร์ตดิ
ตามผมมาไหม
กูตามมึงอยู่กูตามมึงอยู่ No worry, no worry. I'm a best biker, bro.
<laughs>
<laughs> Best driver, bro. Driver of the year.
299.
Spicy drop.
Yeah, 299 กิโลเมตรกิโลเมตร
อะไรมาหน้า Don't have enemy
เอาดอกไหมเอาดอกไหม
ไม่เอาพี่เดี๋ยวเรา
เฮ้ย
นี่คือ
ไปต่อ
What the
Oh, no.
fuck this shit stuck
<laughs>
It's stuck.
I think it's clear my mark. I think it's clear macro.
เฮ้ยแม่รถกูพัง
Oh,
What โอ้
ว่ะเพื่อน
พี่อาร์ตพี่อาร์ตพี่อาร์ตพาขาไป mark นี้ที่พี่
ปิดจอเฮีย แม่ม
รถกูพังอ่ะบอย
ไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
go, go.
คื
I cover you, bro.
อจอกูตอนไม่เป็น60เฮิร์ตซ์ละอ๋อเรียบร้อย
กีมากี ต้องไปว่ะมันต้องไปต่ออยู่แล้ว
มึงกดโดนอะไรปิดจอใช่ไหม
ปิดจอเออ
เดินพวง
ไว้
เดี๋ยวผมมารับทีละคน
AWM ว่ะ
โคตรปัญญาอ่อนเลยเหี้ยมันเป็นอะไรนักหนาว
WM?
Yes, AWM.
Oh, will take it?
Oh yeah. I keep it, I keep it, yeah.
Yeah, I will take your mini. No, I will take your mini.
Yeah, this one.
กีเดี๋ยวมึงเช็คบ้าน นี้ดิ
Oh, I want your
I got
เออคือกู
mini.
ไม่ใช่ mark
บอกก่อนนะ
mini.
หนึ่งนะบ้านนี้
กูเล่นครึ่งจอนะไอ้บอย
อ๋อ
เดี๋ยวกูจะขับไปทาง airdrop แบบเหมือนไปล่ออะ
You need mini?
You.
This one
Yeah, I want mini.
is mini.
มีปะ
Oh.
เออกำลังจะถึงแล้วไม่มี
<laughs> What the fuck?
เคลียร์เคลียร์
What the fuck is this?
เคลียร์เคลียร์กูวิ่งเข้าบ้านก่อนบอยกูต้องออกเคลียร์เข้าใหม่
เออ
มันเอา alternate F4 ได้ใช่ปะ
ไม่รู้อ่ะ rank ปกติกูว่า Alternate F4 เอ้ยกูไม่ Alternate F4 นะ
ไม่คุ้มอ่ะกินต้องทนเล่นแต่มันได้แหละมันได้แหละต้อง alternate F4 แล้วก็เข้าใหม่
เออมันเครียดไปอ่ะพี่ไม่อยาก
เอดับบอกพี่อาร์ต
เล่นแบบนี้มันไม่ได้ฝึก
แยก AW เอามาให้
fucking game
แต่คูณ8ที่เขาไปแล้ว
ไม่เป็นไรผมใช้คุณ6ได้
fucking game fucking fucking ห่วย
เฮ้ยผิด SR
ห่วย
One flash hider, Keros?
มาพี่อาร์ตพี่ต้องไปเฝ้าไอ้กิน
No, no, no. Okay. I will cover green accuracy and he will restart the game.
Okay.
บอกเดี๋ยวผมจะมารับมันอีก
Winner will get back to you. เฮ้ย airdrop
Okay.
ผมเก็บไปแล้วพี่
อ๋อ ครับ wait ไม่รู้ will go back to you.
Okay.
พี่อาร์ตส่องบ้านนี้ให้หน่อยดิมองเห็นปะ
I will wait for legendary Minu.
บ้านไหนบ้านไหน โอเคได้อยู่ได้อยู่มา mark สีเหลืองใช่ไหม
ไปไงพี่บ้านปิดแล้วปะ
ไม่ ที่มองไม่เห็นว่ากูต้องออกไปตรงเนินอ่ะ คุ้มป่ะที่จะออกไป
เอางี้พี่เอางี้พี่เดี๋ยวพี่อ่ะพาค้าไปชนเดี๋ยวผมค้ำให้
โอเค
I'm coming now.
เอามอไซค์ไปชนพี่
You can wait for me.
ครับ we push together to the mark one go.
Okay, bro.
Come
I cover I cover I cover
come with me come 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 with me come with me.
แป๊บนึงนะพี่อาร์ตแป๊บนึงแป๊บนึง
Okay, coming now.
ขับมาขับ มา ชนบ้านนี้นะพี่ชนบ้านซ้ายนะ โอเคกินมาเพื่อน
เออ coming
น่าจะโล่งๆเดี๋ยวเล่นจากบ้านนี้แหละเริ่มจากนี้แล้วเล่นเขาเอา
เออ
I think it's clear.
ประตูปิดอะบอย
And not looted. Not looted, it's clear.
เคลียร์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  อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
Nice helmet.
ใครมีเอาไอ้ท้ายสี่ปะ
Hello Kitty.
ฮัลโหล
User joined your channel.
ทำไมผม
เออ
ไม่มีนะมีนะ
เหมือน 60 เฮิร์ตซ์เลยวะ
User left your channel.
อ่ะ มาฮัลโหลแล้วก็ไป
ใครวะ
ไอ้เหี้ยโฟกไง
ไอ้โฟก
1 3x green.
I have ไอ้เหี้ยทำไมจอมันเหมือนไม่เป็นหก
Okay.
ไม่เป็น240เฮิร์ตซ์หรือว่าเหมือนเป็น60เฮิร์ตซ์เลยตอนนี้ อะไรของแม่งเกม
เอเนชิแพด
สาวข้อใหม่ละไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ยเกมโคตรกระโปงไอ้เหี้ย
Okay.
เหลือ30คน
มันเป็นเพราะเราต่อสองจอหรือเปล่า
ก็มีส่วนเหรอพี่
ใช่เลยแหละ
เออแต่มันก็ไม่ ควรเนี่ยพี่เหี้ยปัญหาไร้สาระอย่างงี้
I follow MinORu.
อือ
Come here.
Oh, I see bike.
วะ
Where?
Going here.
โอเค
Okay.
Only one guy here.
Only one โอเค I'm watch behind.
ควรจะไปอยู่กับมึงบ่อย
ไม่ต้องไม่ต้องพี่ต้องเฝ้าไว้บ้าน ผมแค่มาเช็คตรงนี้ว่าข้างใน เฮ้ย
โอ้
เย็ดแม่
Two hit, three hit,
I'm going, I'm going.
one down.
สองตัว
Oh, why?
One more, one more, my mark, one more, my mark. Behind the rock, he knock. Someone shoot right. Be careful ครับ you see him?
มีคนยิงกูอ่ะกิน
ไกลพี่ไกล
One more on the right.
อืม
เอ้ย I'm cover, I'm cover. He's dead, he dead.
มันตายแล้วมั้งมันตายแล้วมั้ง
I think it's clear.
Yeah.
มันโดนนี่ยิง
I think it's clear.
มันโดนบ้านนี้ยิง
Careful.
บ้านเนี้ยมีบ้านนี้มีสัตว์กูเกือบไม่ได้เล่นเย็ดแม่
มึงโดนสตีลเหรอกับไปกิน
อะไรนะพี่ อ๋อไม่ไม่ไม่พี่มันปิดตัวคิวสุดท้ายพี่
กินบอกครับดิ
ว่าไง
Up. Mark, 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 some, Mark, some.
เอ้ย
จะให้ จะให้มันตีกันเหรอ
Have enemy mark one.
มันอ้อมจะเอาเรามันอ้อมจะเอาเราตัวนึงอยู่ตรงนี้ด้วย mark หนึ่งตัวนึง
They push mark one ครับ You see mark me? He coming, he coming.
Yeah.
I
ถอยเลยถอยเลยถอยเลยบอกกลับเลยกลับเลย
Back, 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 back,
Come back, come back, come back, come back here.
we fall back, we fall back. จะวิ่ง อย่างเส้นลุยไหมบอย
Come back come back ค่ะ now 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 come back come back come back
I'm going back, bro.
เดี๋ยวเราจะตีเมืองน้ำเอากิน
โอเค
ตรงนี้มันล้อมเราแล้วเว้ย
ไม่หมายถึงว่าเราจะไปทาง mark หนึ่งใช่ปะ
ใช่ทำไปทาง mark หนึ่ง
โอเค
เฮียแม่งล้อมเราแล้วไอสัตว์แม่งเป็นไอ้เฮียตีเฮียนี่ มึงกับพี่อาร์ตเดินไปก่อนดิ
เกียร์นี้ เออกำลังเดินไป เฮ้ย have enemy on the high ground ไหม mark
Mark four.
Mark four, mark four. There's someone. I think one guy. Be careful.
กราฟyou get in motorcycle in one mark mark one go to the four mark งงป่ะไอสัตว์
ไม่งงไม่งงไม่งง
Mark four, Mark four, Mark
Okay, okay, okay.
mark four
Mark four. Yeah.
motorcycle motorcycle
Oh,
in house in house
In the house.
where?
ครับ Mark one, mark one, mark one in the house. Have
Oh, okay.
ไอ สัตว์
a bike. Yeah. And you coming, mark four, okay?
Okay.
Okay. Come with me.
บอกมันด้วยว่ามีคนไหนกิน
We'll just run, Minoru.
Have enemy ครับ Have enemy high ground mark four, you know? Okay ครับ
Okay, okay.
Yeah.
You have yeah, you have to be careful.
I'm cover you. Yeah. Let's go ครับ
Go, go, go.
ขวาหลัง
Let's fight, let's fight.
มีมอเตอร์ไซค์ไปเติมไปชน
Bye, bye, bye is coming ครับ Right.
Oh, car, bro.
Yeah. I'm coming ครับ You can kill him. You shoot him. Yeah. I cover you, I cover you.
Running, bro.
ครับครับครับ I think someone on me, you know?
Go in.
Be careful.
Oh, I see, Mark, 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 Mark.
Yeah. I see him. Be careful ครับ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 
Yeah. I think
Oh
him.
ไม่ mark ไม่
ต้องไหนยิงต้องไหนยิงกิน
mark ครับไม่ mark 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 เดิน one hit, two hit, two hit, two hit. Mark, mark.
Oh, I don't know where's the SLR, bro. On the left, on the left.
I revive, revive, I revive.
โอเคโอเค
Yeah.
Smoke บอยบอย cover กูหน่อยกูต้องลงขวามัน I coming. I'm push. รีบตามมานะ
มันอยู่ตรงนี้
รีบตามมานะ
เราต้องฆ่ามันนะ
ตามกินใช่ปะ
เออไม่เอา mark หนึ่งเอาตรง mark หนึ่งเอาตรง mark หนึ่ง
เล่นหรือว่าเอา
go เอามันมีคนอยู่
เล่น
มีนะกินมีนะ
เออรู้ละ
Enemy enemy ครับ enemy
เอา เดี๋ยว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 
ตายปะ
ออเดออเดออเดหมดแล้วหมดแล้วsomeone
โอเค
party macro I actually we can play here macro I'm healing now.
แต่ได้ปากกระบอกปืน AR ที่ผ่าน
ต้อง smoke ไปเยอะว่ะพี่อาร์ตพี่อาร์ตต้อง smoke ไปเยอะพี่อาร์ตต้อง
นี่ไงพี่ศพนี้ศพนี้พี่อาร์ตศพนี้
smoke ไปเยอะพี่
เออเออโอเคโอเค
แต่ smoke ไปข้างหน้าเราพี่เรา smoke แฟกอะ เฮ้ยครับครับครับ you go with me coming coming ครับ ครับเปิดปี โอเค I'm coming.
เชี่ยกูได้ยิงแต่หามันไม่เจอวะ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย
เฮ้ย น็อก สองน็อกสอง
Good, you good. ชุบได้ชุบได้
อ๋อมีคนมอไซค์กูไปแล้วนี่
Hey ครับ you mute my
โกดังโกดัง
Oh, sorry, I muted.
Yeah, okay,
Oh,
Microphone muted. Microphone activated.
yeah.
I what the him, bro?
ฮะ โอเค
I headshot him too.
mark สองโกดังมีคนเลยบอย
โอเคมาทุ
เล็งเราอยู่
I headshot him.
โอเคโอเค
ตรงไหนนะพี่
mark โกดังตรงกะเพราอ่ะ
โอเคเดี๋ยวผมซัดแม่งเอง
จำได้ปะอ่า แต่มันแค่พีคเช็คเมื่อกี้
เดี๋ย
I headshot him I headshot him
วแม่งล็อกตายว่ะ
กูยิงหัวไปแล้วบอย
เออไอ้เหี้ยเราต้องระวังทางเนี้ยเพื่อนเชี่ยแล้วมันฆ่าเราไม่ได้อยู่แล้วเว้ย
บ้านสามชั้นอะ กู เฮ้ยครับครับ you have smoke
กูทูโมให้ไปกิน
เออตอบให้หน่อยเดี๋ยวพี่ผมจะได้ไปฝั่งซ้ายอ่ะ
อ้าวเฮียกูปาไปแล้วนึงนะ
ไอ้บอยกูว่าเราไปพิงเล่นตรงเนี้ยแล้วดักเมืองนั้นได้นะเว้ย
ต้องเลี้ยว กูต้องเลี้ยวกูต้องเลี้ยว เออเราต้องเอาซ้ายก่อนเว้ยขวาปล่อยแม่งไปเลย
กูขี่มอเตอร์ไซค์แบบ ครับครับครับไม่ครับมันโอ๊ยไอ้ไรของแม่งวะเย็ดแม่
<laughs> แม่นยิบหาย
ยิงอยู่นั่นไหนเหี้ยขับมาทิ่มแม่งเลยสัตว์
เฮ้ยบอยกูเจอตัวหนึ่งบอย
โอ้
อุ้ยโอ้โหไอ้เหี้ย ตรงตึกแดงตึกแดงตึกแดง
โอ้ยัดแม่งมันหลายทางเกิน
อุ้ย ที่ตัวเดียวกันเลยว่ะ
เฮ้ยกูพูดจริงว่ะเหี้ยนี่แม่ง
คาไปลงเลยพี่
มันแม่นมันแม่น ตึก ตึกสองชั้น
ต้องรอก่อนต้องรอก่อนกินอย่าเพิ่งใจร้อนเดี๋ยวเราฆ่ามันนิ่มๆ
เออ เอ๊ะกูโมโหแม่งเลยไอ้สัส
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น calm down calm down
แล้วค่อยเอาฆ่าก่อนฆ่าฝั่งซ้ายก่อน
เออ don't go don't go don't go ครับ red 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 yeah แหม I'm so hot here.
<laughs> Hard head is a bar
เฮ้ยซ้ายมากิน
ตามมาแล้วเหรอ
เออ
Mark one he coming he coming ครับ let's go let's go kill him ครับ come with me come with me ครับ now now.
มีนะตัวหนึ่งมันเดินมาแล้ว
เออ
enemy enemy
ไม่เจอ ไม่เจอว่ะ
โอเค
บอยระวังหัวขวา
กูได้ยินมาแล้ว
ข้างบนเจ็บข้างบนเจ็บ
One guy very low one guy very low
คุยไอ้ขวาขวายิงกูกูค้ำไม่ได้กินกูค้ำไม่ได้
ครับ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  Come with me come with me Come one high ground one left one left one left ครับ one left on me.
พี่อาร์ตมี smoke ปะ
He fucking low fucking low Two people last
มีลูกสุดท้ายละ
เอา smoke มาพี่เอา smoke มาเอา smoke มา
guy very low last guy very low.
เออ
Hey ครับ
พี่เราต้องไปทางนี้พี่อาร์ต
you mute microphone.
เอ๊ะ
เนี่ยเราต้องรีบไปยังช่วยไม่ได้กูยังช่วยไม่ได้เพื่อน
เฮ้ยช่วยหน่อยได้ป่ะเหลือสุดท้ายแล้วอ่ะ
กูไม่เห็นแม้ต้องตัวมันอ่ะบอยไอ้กิน
อ๋อ
มาพี่อาร์ต
Sorry, Green.
เอ้ยโอเคโอเค you playing I think last guy ครับ
เฮียเนี่ย มันยิงกูไอ้กีใน สัตว์
you can finish you last guy last guy ครับ
พี่อาร์ตมาพี่ขึ้นรถ
เฮ้ยได้ครับ bullet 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 you don't have bullet
แล้วคือไปหาคาใช่ปะ
เออใช่พี่ตั้งมอไซค์
Oh,
มา
what the fuck?
คนละคันคนละคันปะ
ไปเลยพี่คนละคัน ไอ้ตายเลยปะหรือซ้ำศพ
It's okay บางยังครับช่วยผมหน่อยอยู่บนหัวไอ้ครับเนี่ยมันชุบแล้วนะไอ้ครับ I think two people you can go ครับ
Yeah.
Yeah. My team is coming. Wait, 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 wait for my team.
กิน mark ดิตรงไหน
ข้างหน้าเนินไหนครับเนี่ยเนินเนี้ย mark สี่กูเนี่ย
They're not here.
Yeah, I think mark four. I think mark four behind high ground. Yeah. You can shoot him.
มันถอย
Let's go.
ตายน็อกหนึ่งน็อก หนึ่ง
One down, one down, high ground, one.
ข้างบนข้างบนกิน
ตัวเดียวข้างบน
On high ground, high ground.
ไป
สวยชุบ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 
There. Okay, nice.
The cross
เข้าไปเล่นข้างในก่อนเข้าไปเล่นข้างในก่อน
Sorry, Green.
It's okay, it's okay ครับ
Oh,
Yeah, let's go to check in there.
you're dead because of me, bro.
<laughs>
Sorry.
It's okay, it's okay.
เฮ้ยต้องสโมกปะ
You can kill him. I think my mark four ครับ
Yeah.
Mark four, mark four.
Oh,
Yeah, left.
car, car.
Yeah, you see him ครับ Left, left.
Yeah.
Yeah.
น็อก
Nice.
มันมาตรงนี้แล้วอ่ะไอ้กีนต้องเอาเพื่อนเราไปเล่นตรงเนี้ย
ไหน อาจจะเป็นพี่อาร์ตเดี๋ยวผม ขอ
Oh, he's dead.
พี่อาร์ตครับพี่
ไม่กลับมาเอารถได้ปะ
Inside, inside.
พี่อาร์ตกลับไปเอาตรงไหนพี่
ครับ we can
Go yellow.
yes
Yeah. You go yellow
Okay.
we have to play the yellow mark
มา
มอไซค์อยู่กูมอไซค์อยู่
On the bike, on the bike.
งี้
Go, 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 go on the bike.
นะเฮีย
แป๊บนึงเดี๋ยวกูเอาคันที่สองมาด้วย
อืม
มันต้องมีสองคัน เดี๋ยวค่อยไปก็ได้ เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไปรอวงก่อน
Wait, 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 wait for a second.
เดี๋ยวเอารถเข้าวงพี่เอารถเข้าวง
เป็ดไชโยดีไม่
นี่มาจอดตรงนี้มาจอดตรงนี้จอดตรง
Waiting, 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 wait, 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 wait.
นี้พี่
Just set the bike.
บอกมันรอวงก่อน
Wait for a circle.
You guys, bro.
เออชื่อไม่
Here.
mark ไม่ mark โอเค
มันต้องออกจากบ้านนะใช่ปะ
ใช่ใช่ออกมาแล้วพี่ออกมาหมดแล้วสามตัว
ข้างไหนกิน
เนี่ย mark ผมพี่ mark ผม
มันเล่นอยู่ mark สี่พี่
mark สี่สามตัวพี่
เฮ้ยเจอแล้ว
เฮ้ย331เนี่ยหนึ่งก็คือ
ไอสัตว์เอ้ย
หนึ่งคือ mark สี่เว้ยหนึ่งตัวคือ mark สี่เว้ย อาจจะ43นะระวังนะ
กูเห็นละกินกูเห็นละ mark สี่ตัวหนึ่ง
เออ
กูมีสโมกเยอะมากห้าลูก
ม้าหนึ่งเป็นไงวะมันได้เปรียบปะถ้ามีคนไปขึงใกล้เอาอะใกล้ใกล้สักสองไกลสักหนึ่งอะ ยังอยู่นะไอ้บอยมาร์คสี่กูอะ ไปครับเจออยู่เนี่ย
วงเรา
โอเค อุ้ย ไอ้สัตว์ โอ้โหไอ้เหี้ยมันให้กูแบบ แม่นๆเลย
อย่าน็อกนะเว้ยพี่
เออเออ
รอมันเข้ามาในวงก่อนก็ได้พี่
Also fat <laughs> fucking man.
เฮ้ยกูแม่งไม่มีเกาะ
เฮ้ยเราควรไปมาหนึ่งก่อนป่ะไอ้บอย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องวงเรา
โอเค He coming, he pushing, he pushing to yellow mark.
ไอ้เหี้ย mark สี่ smoke มา
Oh no, he go here.
เฮ้ยเฮ้ย มันขับมอเตอร์ไซค์
Mark four.
ตรงนี้ยิง ฟรี
Oh, you me.
Easy.
น็อก
Best position
Bye.
nice bro.
เจอละตัวหนึ่ง
I think oh behind smoke
กินมันชนหน้ากูกินแจ้งเพื่อน
one two three เออพอละ
หน่อยดิ
He pushing, he pushing. Hey ครับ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  you come with MinORu now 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 but now.
Okay.
Yeah. I cover
In smoke in smoke in smoke.
I cover high ground ครับ I cover and cover. Someone my mark ครับ mark four. I see him, I see him. Yeah, you see him?
Smoke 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 smoke.
Yeah. Yeah, right smoke.
Okay.
ตายแล้วตายแล้วเหลือขวา สอง
He dead, he dead, he dead.
I think this dead, bro. Yeah.
Yeah.
ตรง นี้ตรงนี้
I think ครับ Two people.
mark one mark one two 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 last two last two
My mark.
Last two guy.
Easy to kill. Wait for zone. ไม่ต้องบอกมาชี้ตัวหนึ่งนะไอ้บอย
ไม่ชิดกูเห็นสองตัว
โอเค
เนี่ยโดดอยู่สองตัว
อ๋อ two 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 people mark one two people.
Helmet.
หุ้ย
โหสัตว์แม่งแม่น ด้วย
We can smoke to him.
กูบอกเลย แต่ วง
What the
One headshot, one
เราแล้วอะ
heck?
headshot.
I headshot one, bro.
Yeah. หัวแตกหัวแตก He coming.
Ah, what the heck?
นี่เราได้เปรียบปะวะ
รออย่างเดียวพี่รออย่างเดียวโคตรพี่แค่ยืนรอพี่อัน
ได้เปรียบโคตรโคตรพี่ได้เปรียบโคตรโคตร
มันยังท่ากว่ามึงเนี่ย
Want to push chaos?
เอ้ย One hit, one hit.
No, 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 not put, not push.
Left, left smoke.
It's our circle.
Ah.
You can nading.
รอ smoke มันหมดก่อนอะมันตอนนี้มันแค่ปู smoke ถ่วงเวลาไว้เฉย
นี่นี่นี่กูว่าน้องหนึ่งละครับระเบิดครับเนี่ยลูกเนี้ยมา
อืม
Let's go to fight ครับ Yeah, let's go, let's
Oh.
Nice.
go, fire, fire, fire. Woohoo.
Left, left, left.
Let's go ครับ let's go. <laughs> Nice.
How many kill you got Cap?
Only two, only plus one.
<laughs>
<laughs>
กูถึง